สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้ ก็กลับเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ก็นะช่างยันมี หนังสือนะฮะสุดยอดเซียนปี สองพันยี่สิบ ของอาจารย์นัทกับอาจารย์หนูเทพนะครับ มานำเสนอนะครับ ใครที่ชอบนะม้าโยงขวานะครับ ก็ รีบๆนะสะสมนะครับไว้นะ ส่วนตัวผมก็นะสั่งไปแล้วนะครับหนึ่งเล่มนะครับ ก็นะไป เข้าเรื่องกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ช่างยันจะเล่น เป็นอะไรเจอกับอะไรนะครับ วันนี้ช่างยันให้ชื่อตอนว่าม้ามังกรปะทะ ม้าโยงขวา ก็นะ ขอให้เพื่อนๆนะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ โปรดชมเพื่อความบันเทิงนะครับฮะ ก็ เราอยู่กันในแอป ไทยเชส ทู เอล เช่นเคยนะครับ ว่าแล้วนะครับก็ไปชมเกมกันครับเพื่อนๆครับ วันนี้จับคู่มาเจอกับคุณบัวสี่เหล่านะครับ ผมเรียกคุณบัวแล้วกันนะครับ ก็นะฮะ คุณบัวเป็นฝ่ายสีขาวผมเป็นฝ่ายสีดำนะครับ แต้มนี้นะครับเขาเปิดนะครับเป็นรูปม้ามังกรมาก่อนเลยนะครับ ผมก็นะช่างยันสไตล์ม้าโยงขวานะครับ ก็เปิดเป็นม้าโยงขวาไปครับเพื่อนๆครับ ม้ามังกรนะฮะก็ แล้วแต่คนชอบนะครับเพื่อนๆนะครับ ม้ามังกรเนี่ย ก็จะ มีจุดตรงกลางนะครับก็จะ ไม่ขึ้นเบี้ยมาก่อนนะครับ นะเบี้ยเขาจะขึ้นที่หลังนะครับ ม้าเขาจะยืนค้ำด้านหน้าไว้นะครับเพื่อนๆนะครับ แต้มนี้นะผมกินตัดเข้าไปแล้วก็นะฮะ ใช้โคนขึ้นไปยืนยืนริมกระดาน นะครับเขาใช้โคนเสริมมานะใช้เม็ดเสริมมานะครับ ตอนนี้ของเขาก็จะเป็นเม็ดอ่าคนนำเม็ดนะครับ แต้มนี้ฮะผมขยายหมากนะครับเพื่อนๆนะผมก็ใช้เบี้ยขึ้นไปนะหวังเพื่อจะแทงม้านะครับเขาก็สกัดนะครับ ไม่ให้เราแทงม้านะครับ ใช้เบี้ยขึ้นมาสกัดนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับผมเห็นว่าเป็นม้ามังกรนะครับผมก็เลยนะฮะ ไม่ใช้ เม็ดขึ้นไปครับใช้ โคนขึ้นไปเลยครับเพราะว่า ลองดูให้ดีๆนะครับถ้าเรากินตัดตรงกลางตำแหน่งตรงกลางแล้วเนี่ย โคนเราก็สามารถนะฮะเลื้อยได้นะครับไปซ้ายไปขวาได้นะครับเพื่อนๆนะ ตำแหน่งนี้ยิงเขาแทงขึ้นมานะครับเราก็นะฮะ กินตัดเลยครับนะครับเบี้ยเขาก็จะเป็นเบี้ยฟันหล่อนะครับเพื่อนๆนะครับ นะก็ทำให้เรามี ไม่ว่าจะเป็น ทางนะฮะทางโคนนะฮะเป็นแท่นม้านะครับแต่ว่าตรง ตอนนี้นะฮะก็ เป็นแท่นเป็นทางที่ยังเดินไม่สะดวกนะครับเพราะว่ามี คู่ต่อสู้เขายืนอยู่นะครับตำแหน่งนี้นะครับผมใช้เบี้ยกินออกนอกนะครับ เพราะว่านะผมตั้งใจที่จะใช้เบี้ยนะฮะ โจมตีม้านะครับที่อยู่ตรงกลางนะครับแล้วว่าแล้วผมก็แทงม้าเข้าไปนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนักหมากรุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะคิดเยอะๆคิดหลายๆอย่างนะครับ ตำแหน่งนี้นะฮะ ม้าผมนะฮะ จับ นะ เบี้ยแล้วก็จับโคนอีกสองตัวนะครับโคน เรือผมก็โจมตีนะครับโคนนะครับแล้วม้าอีกตัวนะฮะผมก็โจมตี โคนอีกตัวด้วยนะครับนะ ก็ดูแล้วนะครับเขาเข้ามาผูกได้นะครับ แต่ก็ต้องระวังให้ดีนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ แต้มนี้เขาต่อโคนนะครับเพื่อนๆนะครับ เขาก็นะฮะเพื่อให้เรือถึงกันนะครับผมก็ กินเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับงานแต้มนี้นะฮะ เขากินเรือครับ ผมก็ต้องเอาเรือกินนะฮะ เรือผมกะว่าจะออกไปด้านนอกนะครับไปโจมตีขุนแต่ว่าม้าเขายืนอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับแต้มนี้เขาใช้โคน ม้ากินครับผมก็ขุนหลบครับ ก็ตีลูกอีกครับนะเราก็ต้องหลบอีกครับเพื่อนๆครับ นะมันเป็นจังหวะเป็น เขาเรียกอะไรตาเดินของเขานะครับเพื่อนๆนะครับ แต้มตรงนี้นะครับถ้าเช็คตัวแล้วก็นะเราก็ ภาษีนะทั้งสองท่านนะครับ ไม่ว่าคุณบัวกับผมนะครับ ก็มีแต้มหรือมีหมากที่เท่ากันพอดีเป๊ะเพียงแต่ว่าผมมีเบี้ยตรงตรงกลางนะครับ ตำแหน่งนี้นะผมก็เลยนะทิ่มเบี้ยออกไปนะครับเพื่อ หาจังหวะหาโอกาสไปโจมตีด้านขวามือของเรานะครับเขากินกับตัดเข้ามานะครับผมก็ใช้ นะแต้มนี้ก็ต้องใช้เบี้ยกินเข้าไปนะครับ คุณบัวเขาใช้ม้ามาจับนะครับจับเบี้ยนะครับเบี้ยไม่มีตัวผูกแต้มนี้ผมก็นะ แทงเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับนะเพราะว่าเป็นแต้มบังคับ นะถ้าเขาไม่กินผมก็กินม้านะครับหรือไม่ก็กินหงายนะครับ แต้มนี้เขาก็กินกับตับเข้ามานะครับแล้ว ผมนะฮะ จะใช้เรือนะครับออกไปโจมตีด้านขวามือ นะครับ ที่คิดไว้นะครับเพื่อนๆ ด้านซ้ายมือของเรานะฮะม้าเอ่อเรือเขามาตีลุกเราไม่ได้นะครับเพราะว่าตำแหน่งมันมีตาม้าอยู่นะครับ เขาก็ใช้ เรือมากดนะครับแต่นี้ผมตีลุกนะครับนะฮะ แล้วก็นะใช้เรือใช้ ม้า ไปจับ เม็ดนะครับ แล้วก็จับสองแต้มนี้เขาก็น่าจะวัดกับเรานะครับเพื่อนๆนะฮะเขากะว่าอาจจะได้กินลูกเรา แต่ เราได้จังหวะนะฮะกินลูกก่อนนะครับ กินลูกเข้าไปนะครับเขาใช้โคนกินแล้วก็กินลูกอีกทีนะฮะ นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับเพื่อนๆนะฮะแต้มนี้ครับพอเบี้ยเราจะเสียนะครับ นะครับ แต้มนี้นะเขาขยับ ขุนมาอยู่ตำแหน่งตาอับนะครับแต่ว่า ผมนะพยายามหมุนนะครับม้ามาช่วยเพื่อนๆกันนะมาช่วยพวกกันนะครับ เขาเดินขุนขึ้นมาครับ นะตำแหน่งนี้ผมก็ต้องคิดให้ดีนะจะเปิดลูกไปทางไหนดีนะครับ ใจจริงๆจะก็ผมก็จะมานะครับ จะเอาม้ามาผูกเบี้ยด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะหมุนได้ไหมนะครับตำแหน่งนี้นะก็เปิดลูกไปนะครับ เขาเดินมาติดม้าก็ตีลูกนะครับ มันก็ได้จังหวะพอดีนะครับว่าม้านะเราก็จะได้มาผูกเบี้ยเราในตัวนะครับ นะฮะ เขามาติดม้าครับ ผมขยับ ม้าออกไปจับเรือครับเพื่อนๆนะครับตำแหน่งนี้เขาก็ต้องหนีเรือนะฮะเขาไม่หนีเรือก็ เราก็จะกินเรือ <laughs> แต้มนี้เขาลุกนะครับ นะ ตอนนี้ตัวเราไม่ขาดนะครับเพื่อนๆครับตัวเราไม่ขาดนะครับเขาตีลุกนะครับ เราก็ต้องถอยลงล่างนะครับ มันเป็นจังหวะของเขานะครับ ตรงนี้ก็ต้องดูคุณบัวนะครับเขาจะเดินยังไงต่อเขาตีลุกนะครับ ก็ผมว่าคิดว่าไม่ไม่น่าจะดีนะครับเพื่อนๆตีลุกไปตีลุกมานะครับทำให้ผมขยับขยายตัวนะฮะแล้วก็ผมขึ้นไปหาคุณเขาได้ อ๋อเขาตีลุกเพื่อจะกินม้านะครับ ผมก็เลยใช้เบี้ยนะครับใช้เบี้ย แทงลุกนะครับผูกม้าไปในตัวเลยนะครับ เขาก็หนีไปนะครับ ใช้ขุนหนีไป นะครับ แต้มนี้นะฮะผมก็ พยายามนะครับเอา ขุนนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะฮะ เขาใช้ม้าจับเรือครับ ผมก็ต้องนะฮะต้องหนีเรือนะครับ คิดแล้วก็ เอาเรือไว้ด้านบนนะครับก็คือ กันไม่ให้เขาออกไม่ให้เขาลงไปด้านล่างด้วยนะครับ นะครับแล้วก็จับกินเบี้ยเขา แต้มนี้นะครับเขาก็ ใช้ขุนเข้ามาครับ ผมก็นะฮะ กินเบี้ยก่อนครับ ปลดอาวุธก่อนครับ นะปลดอาวุธไปเรื่อยๆครับ ก็จับม้าเขาด้วยนะครับ ม้าเขาต้องหนีนะครับไม่หนีก็ม้าฟรีนะครับ ตำแหน่งนี้นะเขาก็โดดม้าไปด้านล่างนะครับ ผมเห็นมันม้าด้านซ้ายมือนะฮะมันขาดอยู่นะครับ แล้วนะ ขุนเขานะครับอยู่แต้ม คืออยู่ตรงกลางไม่ค่อยดีด้วยนะครับแล้วก็มันมีจังหวะเนี่ยฮะตามม้าที่ผมมาตีลูกเขาได้ แต้มนี้นะฮะเขามาจับสองนะครับผมเห็นแล้วนะฮะ ผมก็เลยตีลูกเลยครับ นะครับ คุณบัวเขาน่าน่าจะตกใจนะครับเพื่อนๆเขากินเบี้ยนะครับกินเบี้ยก็โดนลูกคาดนะครับเพื่อนๆครับ นะเขาต้องไม่ไม่กินเบี้ยครับแต้มนี้นะฮะก็ต้องออกไปไม่กินเบี้ยนะครับคงจะตกใจว่าผมลุกนะครับ แล้วก็ กินเบี้ยเลยก็โดนลูกคาดไปครับ ต่อไปก็นะฮะเราก็เล่นสบายๆนะครับแต่ว่าณตอนนี้นะครับ เวลาช่างยันก็จะน้อยหน่อยนะครับเหลือแค่นาทีกว่า จะ บีบได้ไหมนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทันนะครับเวลานะครับเวลาน้อยๆมันจะไม่ค่อยทัน นะ แต่นี้นะก็ตีลูกผมก็ต้องหนีนะฮะเขาก็มาจับ เอาขุนมาจับมานะครับผมก็หลบนะครับ ไปให้คนผูกนะครับเพื่อนๆจังหวะตรงนี้นะครับคุณ บัวเขาเดินไม่ได้นะครับม้าทั้งสองตัวขึ้นมาก็ลำบากมาก ตัวล่างนะครับล่างสุดก็ขึ้นมายากนะครับ ตัวบนก็ได้แค่ตัวเป็นการป้องกัน เขาโดดม้ามาข้างขุนผมก็เลยนะฮะใช้เม็ดนะไปกันตาม้านะ ม้ายิ่งไปไม่ได้ใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เวลาก็เหลือน้อยนะครับต้อง ต้องพยายามบีบขุนเขาให้ได้นะครับก็ใช้ ขุนเข้ามาครับ คุณบัวเขาใช้ม้ามานะครับ ผมดูแล้วนะครับผมก็ไม่อยากให้ม้ามาก่อกวนนะครับผมใช้เรือนะไปจับม้านะครับ นะ ม้าก็ขึ้นมาด้านบนไม่ได้ครับเขาก็ต้องลงไปด้านล่างด้านล่างอีกนะครับ นะครับ ถ้าก็ขึ้นมาแถวบนก็ขึ้นไม่ได้อีกนะครับ ตำแหน่งนี้นะผมก็เลยนะฮะ ใช้ขุนเข้าไปบีบนะครับ ให้เขาเหลือพื้นที่น้อยๆนะครับเพื่อนๆ ตำแหน่งนี้เขาตีลุกเราไม่ได้นะครับเขาตีลุกก็ต่อม้านะครับก็ยิ่งจะหมดอาวุธไปเรื่อยๆนะครับ เขาโดดม้าไปครับ ผมตีลุกครับ ตอนนี้เขาก็พยายามบีบ ให้ไวที่สุดนะฮะเวลาเหลือน้อยมากนะครับ จะฉิวเฉียดมากนะครับ ตำแหน่งนี้ผมก็ใช้โคนนะใช้เม็ดนะกักไม่ให้เขาออกนะครับเพื่อนๆใช้ขุนไปครับ ขุนเขาลงล่างไม่ได้ครับเรือเรากักอยู่นะครับแต้มนี้นะฮะจังหวะเขาพลาดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเขาโดดม้ามานะครับเพื่อหวังว่าจะจับสองเรานะครับแต่ว่ามันไปอยู่ที่ตากดพอดีนะครับเพื่อนๆเขาตีลุกนะครับ ก็ขยับขุนเข้าไปครับนะ เขาเขากินเราเราก็มีคนกินนะครับแต้มนี้นะครับเขาพลาดแล้วนะครับ เวลามันเหลือน้อยนะครับเพื่อนๆก็พลาดกันได้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เขาก็โดดไปโดดมานะครับผมก็ ใช้ โคนขึ้นไปกักไว้นะไม่ให้เขาออกนะครับเหลืออีกสี่สิบห้าวิครับ จะทันไหม นะครับ คุณบัวเขา ใช้ม้าไปด้านล่างนะครับผมก็ใช้ม้านะมาข้างขุนนะครับ นะแล้วจังหวะเราก็จะได้ตีลุกนะครับ นะฮะคิดไปแล้วนะฮะตีลุกนะครับม้าเขาไม่มีตัวผูกนะครับแล้วก็ นะกินลุก กินลุกครับเพื่อนเพื่อนๆครับตายครับจบเกมครับโอ้ลุ้น ลุ้นแทบแย่นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่างไรนะครับช่างยันก็ต้อง ฝากเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างยันด้วยนะครับ แล้วก็ มีคลิปใหม่ๆเราค่อยมาเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย